สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube วันนี้จะพาทุกท่านมาชมไม้ดอกไม้ประดับ ที่มีชื่อว่าแก้วสารพัดนึก หรือมีอีกชื่อว่าแก้วหน้าม้านะคะ ทุกท่านอาจจะเคยเห็นแก้วสารพัดนึก แบบนี้อยู่หลายที่ วันนี้ติ๊กจะพามารู้จักต้นแก้วสารพัดนึก ตัวผู้ต้นแก้วสารพัดนึกตัวเมียกันนะคะ ซึ่งการที่เราจะแยก ได้รู้ว่าเป็นต้นตัวผู้หรือว่าต้นตัวเมีย เราจะสังเกตได้ ตรงที่ขนาดของใบและก็ความหยักของใบนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเลยนะคะ ในต้นกระถางใบกระถางนี้ เป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ สังเกตได้จากรูปร่างลักษณะของขอบใบนะคะ จะมีลักษณะใบที่ไม่ใหญ่มาก ใบจะยาวและก็เรียว ลักษณะขอบใบจะมีความหยักที่น้อย แล้วก็ลายของใบก็จะมีความเลือนลาง เป็นใบลักษณะตรงก้านกระดูกใบตรงนี้จะมีลักษณะที่เลือนลางไม่เข้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแก้วสารพัดนึกต้นตัวผู้กันนะคะ มาฝั่งนี้เลยค่ะ นี่คือต้นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ ใบจะมีลักษณะขนาดที่ใหญ่ ใหญ่และก็ความหยักของใบก็จะเยอะกว่าแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ มาดูลายของใบจะมีก้านของใบก็จะมีลักษณะที่เข้ม ตรงนี้นะคะจะเห็นสีเขียวเข้มนูนออกมา โดยเด่นชัดกว่าแก้วสารพัดนึกเพศเมียนะคะ สังเกตได้ง่ายๆจากลักษณะของใบที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย แล้วก็เส้นของขอบกระดูกใบก็จะมีสีที่เข้มและก็มองได้เด่นชัดกว่านะคะ เรามารู้จักการสังเกตของต้นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ตัวเมียกันแล้วนะคะ สองกระถางตรงนี้ก็เป็นตัวเมียนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะ เราได้เห็นถึงการแตกต่างของต้นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ตัวเมียแล้ว เรามารู้จักว่าคุณประโยชน์ของการปลูกไม้ดอกไม้ประดับชนิดนี้ เป็นไม้ฟอกอากาศที่ดีเลยนะคะ สามารถเลี้ยงปลูกไว้ในบ้านเรือนได้เลยนะคะ เป็นไม้ที่นิยมปลูกกันในที่ทำงานหรือว่าในห้องนั่งเล่นนะคะ ได้สบายเลย เพราะว่าเป็นไม้ฟอกอากาศที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ ความสวยของใบและก็ต้นของเขา เป็นลักษณะลายเหมือนก้างกระดูกปลา ก็จะมีความสวยและก็มันของใบของเขานะคะ ดูแล้วเป็นเหมือนใบที่มีลักษณะที่เขียวและก็ชุ่มชื่นตลอดเลยนะคะ ใบก็จะมีลักษณะที่แข็งๆแล้วก็ลื่นนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่น่าปลูกอีกชนิดสายพันธุ์หนึ่งเลยค่ะ จากดูการสังเกตของต้นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ตัวเมียสองชนิดนี้ ก็ได้เห็นถึงการแตกกอแตกหน่อของต้นแก้วสารพัดนึกของเพศเมียนะคะ ที่มีการแตกหน่อออกมาแล้วนะคะ เหมือนต้นนี้นะคะ ลักษณะใบจะเล็ก แล้วก็มีกระดูกที่เลือนลางเป็นเพศเมียนะคะ ก็มีการแตกหน่อออกมาแล้วค่ะ แตกหน่อมาเล็กๆ อย่างนี้เลยค่ะ หน่อเล็กๆ อย่างนี้ถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็สามารถแบ่งปลูกได้อีกกระถางเลยนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ก็การแตกหน่อแตกกอของเขาก็จะไม่ดีเท่าตัวเมียนะคะ สำหรับท่านที่หาต้นแก้วสารพัดนึกไว้ปลูกก็แนะนำให้นำสองชนิดมาปลูกร่วมกันเลยนะคะ จะได้เห็นถึงข้อแตกต่างความสวยงามของต้นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ตัวเมียนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ